ตัวนี้นะคะ เปิดปิดตรงนี้ หน้าเลนส์เขาจะเปิดออกมา เวลาใส่ฟิล์มนะคะ เปิดฝาหลัง ใส่ฟิล์มให้ตรงนะคะ ปิดฝา กล้องจะรันไปที่เลขหนึ่งนะคะ เราก็กดถ่ายได้เลย ตัวนี้เสียงชัตเตอร์เขาจะเบานะคะ ตรงนี้เป็นแฟลชต่อเนื่อง เขาจะกระพริบ บังคับปิดแฟลชนะคะ ชัตเตอร์เขาจะกระพริบ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบังคับเปิดแฟลช ตรงนี้เป็นซูมเข้าซูมออกนะคะ ช่องมองก็จะขยับตาม ส่วนตรงนี้เป็นโหมดพาโนรามานะคะ เลื่อนขึ้นเป็นเฟรมในช่องมองเนี่ยจะขอบเป็นเฟรมยาวแบบนี้ เลื่อนกลับก็จะเป็นเฟรมปกตินะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโหมดโฟกัสเฉพาะจุดนะคะ โฟกัสตรงกลาง เป็นโหมดถ่ายภาพบุคคล กดแช่ไปครึ่งนึงแบบนี้ เลนส์เขาจะขยับไปเองนะคะ เขาจะซูมไปในระยะภาพบุคคล ภาพครึ่งตัว อ่า ตรงนี้เป็นถ่ายกลางคืน อันนี้เป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ ก็คือ อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างปิดแฟลชนะคะ กดนิ้วแช่ได้เลย ไม่ต้องยกนิ้ว เดี๋ยวส่องไปหาไฟนะคะ ก็คือแบบนี้ เขาจะกินฟิล์มไปรัวๆเลย ต้องหาจุดโฟกัสนะคะ แล้วก็ถ่าย อันนี้เป็นโหมดถ่ายวิวนะคะ จะชัดทั้งภาพ ตรงนี้จะเป็นตั้งวันที่พิมพ์ลงบนแผ่นฟิล์มนะคะ ตัวเลขก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าจะเปลี่ยนตัวเลขกดแช่ไว้ ตรงโหมดแช่ไว้ อ่ะ เขาจะกระพริบแบบนี้ แล้วก็กดตรงที่เซตเพื่อเปลี่ยนตัวเลขแบบนี้นะคะ อ่ะ ขยับไปเปลี่ยนอีกแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราจะปิดวันที่เราก็กดตรงโหมด อ่ะ ให้เป็นขีดๆ แบบนี้ก็คือปิดไว้นะคะ ตรงนี้ถ้าเวลาถ่ายหมดม้วน เขาจะกรอกลับให้เองนะคะ อ่า เดี๋ยวถ่ายให้หมดม้วนนะคะ อันนี้ใช้โหมดต่อเนื่อง ม้วนนี้มี สามสิบหก นะคะ อ่ะ อ่ะ หมดแล้ว เลือกจะนับถอยหลังกลับเอง เราก็รอจนกว่ากล้องจะเงียบไปเองนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เปิดฝาได้เลย ฟิล์มจะกลับเข้าไปในกลับแบบนี้เราส่งร้านล้างได้เลยนะคะ เรียบร้อย